สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าครับ ก่อนอื่นก็ขอบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดครับ มื้อนี้แนวทางหวยฮานอยวันที่ 27 มิถุนายน 2564 ครับ เมื่อวานนี้ปัง 3 ตัวครับ แตกน้อย VIP แตก 3 ตัวตรงๆเลยครับบ่ได้กลับบ่ได้โตดเลยครับบ่ต้องเล่นหกหางนะครับ 387 3 ตัวตรงออกบนเลยครับ 387 น้อยเฉพาะกิจกับมา 9นี่ก็094บ่ครับ 409 ครับแอดให้ 094 เนาะครับน้อยเฉพาะกิจเห็นบ่ครับนะครับ แอดให้ 387กับมา 387 ครับน้อย VIP บ่รู้ว่ามีผู้เล่นนำบ่น้อยเฉพาะกิจซึ่งบ่เป็นที่นิยมก็แอดให้ 094 ก็ออก 49 409 ครับ ก็ถือว่าเข้า 3 ตัว 2 น้อยเลยนะครับ ถ้านับเฉพาะกิจนำถ้าบ่นับเข้า 3 ตัวน้อยหนึ่งครับ ครับมาตามต่อครับวันอาทิตย์ 27 มิถุนายน 2564 ครับมื้อนี้ให้เด่น 8 ครับ พระราหูเด่นครับ พระราหูเป็นอุปถัมภ์แล้วก็ 3 เป็นอำนาจครับ พระอังคารเป็นอำนาจ วิ่งรูด 8 3 ครับ ฟันตัวเดียว 8 ครับ ตัวเจาะโอระวังเบิ้ลนะครับ 8833กับบ่เบิ้ลมาหลายมื้อแล้วครับบ่แน่ครับมื้อนี้อาจสิเบิ้ลวันอาทิตย์ ครับมาเบิ่ง2ตัวเจาะครับ2ตัวเจาะ 81 83 84 85 87 31 32 36ลืม 37 อีกในเด้อครับสักตัวหนึ่งมักคือกันครับ 37 3 ตัวเป็นแนวทางกับมีประมาณนี้แหละครับ ซึ่งเมื่อวานนี่ให้แตกไปน้อยเฉพาะกิจกับน้อย VIP นะครับ 3 ตัวกับ 841 480 438 486 แล้วก็ 310 ครับขอบอกอีกครั้งครับหวยมีเข้าหน่อยเข้าหลายครับโปรดใช้วิจารณญาณใช้เป็นแนวทางไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆครับ ถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็ผ่านไปครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ